สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็ คลิปนี้ผม ผมก็จะมาพูดถึงการหาเงินนะครับผม ก็ใครที่อยากหาเงินได้เยอะๆเหมือนผม ก็ผมมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่ง แบบไม่ต้อง เสียตังค์เติมเกมเลยนะครับผม อ่า ก็นี่ เคล็ดลับนี้อาจจะมีใครหลายคนใช้อยู่ นั่นก็คือการเล่นภารกิจตีนผีนะครับผม นี่ Stop and go ก็มันมีอยู่ มันมีอยู่สองอันเนี่ย ภารกิจอะ แต่ผมแนะนำว่าให้เล่นตีนผี มันจะง่ายกว่า ถ้าเล่นชั่วโมงเร่งด่วนมันจะรู้สึกจะยากกว่านิดนึง หรือยากกว่าเลยล่ะ ถ้าสำหรับคน รถ รถไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเจ้า ไอ้ภารกิจ Stop and Go ตีนผีนี่ จะเป็นอะไรที่คนไม่มีเงินในเกม หรือไม่มี วี พี ไม่มีเพชร ไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะ แต่มีรถก็สามารถทำได้ ก็นะ มาดูกันว่ามันจะ ดียังไง ได้ตังค์เยอะยังไง อ่ะ มาพูดก่อนเลย สำหรับที่ อาจจะไม่มีตังค์นะครับผม ไม่มีตังค์ในเกมที่จะมาซื้อรถอะไรแรงๆ ที่จะฝ่าพวกซากรถที่ขวางทางนะ ใช้รถธรรมดาพวกนี้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับผม ถ้ามีเจ้า เอ่ย เจ้ารถคันนี้ ไอ้ Dash Cup สิเนี่ย แค่เลเวลหนึ่งเนี่ย คุณก็สามารถ เล่นได้แล้วภารกิจนี้ เป็นแบบอันดีมากเลย ถ้า ถ้าใครมีเจ้าเลเวลหนึ่งคันนี้นะ เลเวล เลเวลหนึ่งคันนี้ก็สามารถปั๊มเงินได้ละ มีคันนี้ก็ถือว่าโชคดีมาก มันก็น่าจะหาไม่ยากนะ ไอ้เจ้ารถคันนี้ แต่ถ้า แต่ถ้าจะให้ดีมากเลยก็คือเจ้า เลเวลสามนี่ Dash Cup Series เลเวลสาม ก็มา มาดูกัน เลเวลหนึ่งมันจะ ได้แบบ ได้เขาเรียกว่าไง จบภารกิจหรือเปล่า มา มา สูตร สูตรลับนะครับผม ซึ่งใครก็คง ทำกันแล้วล่ะ นั่นก็คือขับรถชิดขวาสุดแล้ววิ่งเลาะไปเรื่อยๆ ก็ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะ ผมก็ทำคลิป คลิปเกี่ยวกับไอ้เจ้าภารกิจนี้ไว้แล้วล่ะ เนี่ย ขับล้อไปเรื่อยๆครับ แค่นั้นเองง่ายๆ เรียบร้อยครับ จบแล้ว แค่ Dirt Club Series Level หนึ่งก็สามารถเล่นได้แล้ว อ่านะครับผม ได้เงินมา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ก็ถือว่า ไม่เยอะ ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย แบบกลางๆ อ่า คุณก็ลองคิดดู เอา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นี่ เล่นไปประมาณ ยี่สิบ รอบ คุณ คุณว่าได้เงินเท่าไหร่ อ่า ผมลองคิดแล้ว ก็ ใช้เงินนะครับผม ไอ้เล่นไอ้เนี่ยน่ะ ได้เงิน สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ใช่ไหม ตาหนึ่ง คูณ ยี่สิบ รอบนี่ ได้เงิน แปดแสนห้าหมื่น น่าจะถูกแล้วนะ ผมคิดแล้ว ถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากเลย แล้วลองคิดดู ภารกิจมันก็ไม่ได้ใช้เวลาระยะเวลาที่นาน มันแค่ไม่ ไม่สองนาทีด้วยซ้ำ ก็เล่นไปเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบ ห้าสิบ รอบเนี่ย คุณก็เก็บตังค์ได้เยอะแยะมากมายแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปเติมหรืออะไรเลย ขายรถนี่ไม่ต้องขายเลยก็ได้ ขายรถในเนี่ย <laughs> เงินก็ได้น้อย ก็มา ลองดูพวก พวก รถ นะ มาดูว่ารถชาวบ้านกากๆนี่ จะสามารถเล่นภารกิจตีนผีได้หรือเปล่า อ่ะ มาดูกัน ก็พอเล่นได้ ก็พอเล่นได้นะ แต่เครื่องมันแรงส่งจะน้อย ถ้าจะไม่ไหว <laughs> ถ้าจะให้ดีก็มีเจ้า Red Cup Series Level หนึ่ง ถ้าใครมีนะ มันเป็นรถที่ทุกคนน่าจะมีอ่ะ เพราะว่าผมตอนเล่นเกมนี้แรกๆนะ ผมก็ได้ละเจ้ารถ Red Cup Series Level หนึ่ง เปิดกล่องสุ่มหาเอาก็ได้ ไม่ไหวเลยรถชาวบ้านกากๆ <laughs> ไม่ได้เรื่อง โอ้โห ได้สองหมื่นเองไม่คุ้มนะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ Dirt Club Series Level หนึ่ง สำหรับคนที่ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง <laughs> อ่ะ ก็นี่แหละคือเคล็ดลับของผมอย่างหนึ่งที่ ใช้หาเงินในเกมนี้ ก็ต้องเข้าใจด้วยว่า <laughs> เงินในเกมนี้มันก็ ไม่ได้หาง่าย แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ได้หาง่ายๆอ่ะ ก็คือเราต้องเล่นเพื่อที่จะได้เงินมาซื้อของต่างๆ ที่เราอยากจะมาไล่ยิงชาวบ้านในเมือง <laughs> อ่า ก็คลิปนี้มีสาระแล้วกันนะ ถือว่ามีสาระ สำหรับใครที่ อยากหาเงินเยอะๆ ก็ลองทำได้เลยตามที่ผมบอก ก็ ไปละสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วย ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมาก็ฝากกดดูด้วย ก็ไปละ บ๊ายบาย